เรือสปีดโบ๊ทที่พาไอ้จอชกับไอ้บิ้กไปดำน้ำดูปะการัง เกิดพลิกคว่ำล่มกลางทะเล ทั้งสองตื่นมาอีกทีเข้าฝั่งรอดตายแบบงงๆ ก็พบว่า เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่บนเกาะร้าง ไม่มีคน ไม่มีเน็ต ไม่มีสัญญาณมือถือเลย เราจะอยู่กันได้ยังไงเนี่ยไอ้จอช บิ้กกล่าว พวกเขาเริ่มสร้างที่พักแบบง่ายๆ ขอแค่มีหลังคาบังแดด ไอ้บิ้กหัดจุดไฟด้วยไม้กว่าจะติดแทบตุย ไอ้จอชปีนสอยมะพร้าวบนต้น ทั้งคนทั้งมะพร้าวหล่นตกลงมา แต่ยังดีเป็นพื้นทราย ไอ้จอชไม่เป็นไร หาปลาในน้ำทะเลก็ยากยากเหลือเกิน เจอผลไม้แปลกๆที่ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหม เวลาผ่านไปเป็นเดือน มะพร้าวรอบๆหมด ทั้งอาหารที่หาได้ก็หมด ไอ้จอชกับไอ้บิ้กจึงต้องเดินทางไกล ผ่านป่าลึกที่ดูน่ากลัว ทะลุออกมาตรงอีกฟากของเกาะ บิ้ก บิ้ก แกได้ยินเสียงอะไรไหมวะ เหมือนเสียงเพลงหรอ ไอ้จอชวิ่งขึ้นไปบนโขดหินแล้วตะโกนลั่น ไอ้เชดนั้นมันมีรีสอร์ทบนเกาะอยู่ไม่ไกลเว้ย นักท่องเที่ยวกำลังจิบค็อกเทลอยู่ริมสระ นี่สวรรค์ชัดๆ กูจะบ้า เหมือนเราตุยฟรีมา 5 วัน ไอ้จอชคิดในใจ ผู้คนบนเกาะก็ใจดีมากให้กินข้าวฟรีๆ เพราะเจอแล้วเด็กสองคนที่หายไป เป็นข่าวดังเมื่อเดือนก่อน ชีวิตจากลำบากกลับมาอยู่สุขสบาย ทั้งสองจึงได้กลายเป็นคนดังของเกาะ